สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด พอกันทีพี่น้อง ไปต่อหรือพอแค่นี้รัฐบาลประยุทธ์ร้าวหนักหัก2ป.เปิดเบื้องหลัง บิ๊กตู่หักบิ๊กป้อม ไม่ไว้หน้า ปลดฟ้าผ่าธรรมนัสบอกเรื่องของผม ไม่บอกพี่ใหญ่สักคำ จากกรณีที่ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศโปรดเกล้าให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีช่วยท่ามกลางกระแสความขัดแย้งระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่งมีการวิเคราะห์ไทม์ไลน์ปมแตกร้าวของทั้งคู่ว่าเกิดจากอะไร ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาคุณวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าว สายทหารชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวถึงการปลดฟ้าผ่าร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลว่าเป็นเรื่องที่พี่ใหญ่อย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่รู้มาก่อนทั้งที่ทราบกันดีว่าร้อยเอกธรรมนัสเป็นเด็กคนสนิทของบิ๊กป้อม โดยได้ระบุว่าบิ๊กตู่หักบิ๊กป้อมปลดฟ้าผ่าธรรมนัสนฤมลเพิ่งบอกพี่ใหญ่เมื่อบ่ายวันนี้บอกเรื่องของผมบิ๊กป้อมนิ่งชี้อำนาจนายกแต่ไม่คาดคิดบิ๊กตู่จะตัดสินใจแบบนี้ มีรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายโมงของวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ออกจากทำเนียบรัฐบาลไปยังมูลนิธิป่ารอยต่อเพื่อพบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ โดยได้แจ้งเรื่องของการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และอาจารย์แหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานออกจากตำแหน่ง และมีโปรดเกล้าประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงมาแล้วพร้อมบอกเหตุผลสั้นๆแค่ว่าเรื่องของผม ผมมีเหตุผลของผมก่อนที่จะออกไปภารกิจตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลปิยเวชย่านห้วยขวางแหล่งข่าวใกล้ชิดได้เผยว่าพลเอกประวิตรก็ไม่คาดคิดว่าพลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจเช่นนี้เพราะไม่ได้ปรึกษาหารือก่อนเลยแต่ถือเป็นอำนาจของนายกทั้งนี้พลเอกประวิตรได้ขอให้ร้อยเอกธรรมนัสช่วยงานพรรคพลังประชารัฐต่อไป หลังจากที่แถลงลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และจะกลับไปเป็นสสพะเยาและอาจจะไปอยู่บ้านใหม่หรือพรรคใหม่ที่เตรียมการตั้งไว้แล้วซึ่งล่าสุดคุณวาสนานานุ่วมได้โพสต์ข้อความไว้อีกว่าจับตาพี่ใหญ่เอาไงต่อบิ๊กป้อมยกเลิกเข้าทำเนียบประชุม VTC จากมูลนิธิป่ารอยต่อเลี่ยงพบสื่อหลังบิ๊กตู่แตกหักปลดฟ้าผ่าธรรมนัสนฤมลลูกเลิฟแบบมาบอกก่อนราชกิจจาออกแค่ 2-3 ชั่วโมงท่ามกลางข่าวสะพัดบิ๊กป้อมบ่นเหนื่อย ตามกำหนดการทำเนียบรัฐบาลเดิมวันที่ 10 กันยายน ปี 64 ในเวลา 10 นาฬิกาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติครั้งที่ 3/2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ห้องประชุม 301 ตึกบัญชาการ 1 ทำเนียบรัฐบาล แต่ได้แจ้งเปลี่ยนแปลงเมื่อคืนนี้ว่าจะไม่เข้ามาทำเนียบแต่จะไปประชุม VTC จากมูลนิธิป่ารอยต่อแทนคาดว่าพลเอกประวิตรเลี่ยงพบสื่อไม่อยากจะมาตอบคำถามนักข่าวในประเด็นที่นายกนำเรื่องทูลเกล้าขอพระราชอำนาจตามมาตรา 171 ปลดร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลออกจากการเป็นรัฐมนตรีโดยที่ไม่ได้หารือพลเอกประวิตรก่อนแต่ได้เข้ากราบบังคมทูลตั้งแต่ค่ำวันที่ 7 กันยายน ปี 64 ที่ผ่านมาและเพิ่งแจ้งพลเอกประวิตรเมื่อบ่ายวันที่ 9 กันยายนด้วยการเข้าไปหาที่มูลนิธิป่ารอยต่อพร้อมแจ้งการปลด2รัฐมนตรีลูกเลิฟบิ๊กป้อมด้วยเหตุผลที่ว่าผมมีเหตุผลของผมเรื่องของผมผมจะจัดการเองเป็นการมาแจ้งข่าวราวๆ 13:30 น.ก่อนที่ราชกิจจาจะออกมาราวๆ 15:30 น.ท่ามกลางกระแสข่าวจากบ้านป่ารอยต่อว่าพลเอกประวิตรรู้สึกเหนื่อยและท้อใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนถูกจับตามองว่าจะถอดใจหรือไม่ปฏิบัติการปลดเงียบธรรมนัสนฤมลในครั้งนี้แสดงถึงอำนาจและคอนเนคชั่นของพลเอกประยุทธ์เพื่อกระชับอำนาจในมือ ในขณะที่พลเอกประวิตรพี่ใหญ่ถูกมองว่าถูกลดอำนาจและบารมีโดยน้องเล็กและพี่ใหญ่จะตัดสินใจอย่างไร เพราะถึงอย่างไรก็คงต้องรักษาภาพของแผงอำนาจ3ป.รักษารัฐบาลรักษาพรรคพลังประชารัฐเอาไว้ก่อนแต่ในใจจะเต็มไปด้วยบาดแผลที่เหวอะหวะแค่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งขณะที่น้องเล็กเตรียมแผน2รองรับไว้แล้วในการลงมาดีลและเดินงานการเมืองเองจากที่เคยปล่อยให้พี่ใหญ่จัดการจนทำให้ร้อยเอกธรรมนัสมีอำนาจและบารมีก่อนที่ทุกอย่างจะเกินควบคุม ก่อนที่ร้อยเอกธรรมนัสจะเป็นกล้ามเนื้อนอกบังคับพลเอกประยุทธ์จึงต้องเล่นบทรุ่นพี่โหดกราบบังคมทูลขอพระราชอำนาจตามมาตรา 171 ในการปลดร้อยเอกธรรมนัสรุ่นน้องเตรียมทหาร 25 จปร 36 แบบฟ้าผ่าที่คาดกันว่าจะมีเอฟเฟกต์ตามมาอีกมากมายจากนี้อำนาจไม่เข้าใครออกใครจริงๆไกลถึงจุดจบรัฐบาลประยุทธ์ปลดฟ้าผ่าธรรมนัสสะเทือนรัฐบาลพลังประชารัฐประยุทธ์ vs ธรรมนัสไม่ใครก็ใครต้องสู่ขิตประยุทธ์ vs ธรรมนัส การเมืองช่วงนี้เหมือนดูซีรีส์คือจบเป็นตอนๆเข้มข้นเร้าใจชวนให้ติดตามตอนต่อไป ซึ่งเพิ่งปิดกล้องไปหมาดๆก็เวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่ความดราม่ายกระดับให้ตัสทั้งคิวบูน้องรักหักเหลี่ยมปริศนา5 ล้าน ก่อนจบแบบ happy ending ขายขำฝักถั่วศึกซักฟอกในสภาก็ว่ามันแต่ศึกในพรรคพลังประชารัฐนั้นจึ้งกว่าด้วยฉาก battle ของสองตัวเอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา vs ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเล่นบทเกมอำนาจขยี้รอยร้าวภายในพรรคคนหนึ่งนายกที่นอกจากลุ้นให้ตัวเองรอดจากเขียงแล้วยังต้องเจอแรงปะทะจากเลขาธิการพรรคคนใหม่ที่ตามบี้ขอเก้าอี้ว่าการให้สมฐานะเลยได้เห็นการออกโรงของดารารับเชิญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรีบโดดเบรกคนสนิทพร้อมกับอุ้มนายกการันตีความอมตะของ3 ป.วันนี้ธรรมนัสเล่นบทถอยแต่วันหน้ามิอาจจะอย่างรู้เขาถึงต้องติดแฮชแท็กติดตามชมตอนต่อไป ซึ่งมติชนสุดสัปดาห์ฉบับล่าสุดว่าด้วยเรื่องร้อน2บิ๊กเนมประยุทธ์ธรรมนัสเล่นใหญ่กันขนาดนี้จับตาให้ดีว่าต้องมีใครสักคนที่สู่ขิตไม่ใครก็ใครแหละสภาพขณะที่นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์คณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์คุณพิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต ได้กล่าวว่าเชื่อว่ารัฐมนตรีที่ถูกปรับออกมีเพียง2รายหากปรับออกไปมากกว่านี้ก็จะสร้างแรงกระเพื่อมสำหรับเหตุผลที่ต้องปรับร้อยเอกธรรมนัสและคุณนฤมลออกไปก็เป็นเหตุผลหลักที่สืบเนื่องมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจและจากการติดตามความเคลื่อนไหวที่แนวคิดจะล้มพลเอกประยุทธ์มีต่อเนื่องแต่มาปะทุช่วงการอภิปรายเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่จะแสดงอำนาจหรือพลังของสสได้อย่างชัดเจนเพื่อหวังสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแต่ในวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังมีบารมีในพรรคเนื่องจากเป็นหัวหน้าพรรคส่วนพลเอกประยุทธ์ไม่เกี่ยวกับพรรคโดยตรงแต่เชื่อว่าต่อไป การทำงานคงจะยากขึ้น เพราะเพย์เมเกอร์อย่างร้อยเอกธรรมนัสคงหมดกำลังใจ คงจะเตรียมไปทำงานการเมืองรูปแบบใหม่ที่เป็นของตนเอง ประกอบกับในพลังประชารัฐยังมีกลุ่มที่ใกล้ชิดเป็นสายตรงกับนายกรัฐมนตรีเช่น คุณสันติพร้อมพัฒน์ คุณสุชาติชมกลิ่น กลุ่มนี้ก็คงห่างจากพลเอกประวิตรที่แต่เดิมเชื่อมโยงกับกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัส ขณะที่สองกลุ่มมีความขัดแย้งระหว่างกัน จึงส่งผลต่อบทบาทของพลเอกประวิตรในการทำงานในพรรคอาจจะแตกต่างจากเดิม เพราะมีแกนนำพรรคจำนวนหนึ่งไปต่อสายตรงกับพลเอกประยุทธ์ หากต้องการรักษาตำแหน่งในครม.ก็ต้องยึดพลเอกประยุทธ์เป็นหลัก เพียงแต่ยังมีปมปัญหาว่าอาจจะไม่ได้เล่นการเมืองในคราวต่อไป ก็อาจจะทำให้สสกลุ่มนี้ต้องคิดหนักพอสมควร ว่าจะตัดสินใจกันอย่างไรสำหรับอนาคตที่ยาวไกลมากกว่านี้ แต่ในช่วงสั้นๆ ต้องยอมรับว่ายังมีอิทธิพลเหนือพฤติกรรมของบุคคลในพลังประชารัฐ หากยังต้องการมีอำนาจหน้าที่ในครม.ต่อไป สำหรับเสถียรภาพของรัฐบาล เหตุผลหลักมาจากความขัดแย้งในบรรดารัฐมนตรีจะเห็นว่าร้อยเอกธรรมนัสที่ผ่านมาทำงานถึงลูกถึงคน ลงไปแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ทำให้รัฐบาลมีผลงาน เมื่อขาดร้อยเอกธรรมนัส โอกาสที่จะมีรัฐมนตรีรายอื่นไปทำงานแทน ก็อาจจะไม่มีประสิทธิผลเหมือนกับสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสทำไว้ พลังประชารัฐก็ส่อแววจะแตกอย่างแน่นอน กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสประมาณ 20-30 เสียง ก็คงเตรียมจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ต่อไป ส่วนพลเอกประยุทธ์หากจะมองว่าหลังจากนี้จะไปดึงสี่กุมารในกลุ่ม เทคโนแครตกลับมาร่วมงานอีกหรือไม่ เชื่อว่าคงไม่มีใครต้องการมาร่วมงานอีก เนื่องจากสถานะค่อนข้างแกว่งพอสมควร บางช่วงก็ตอบสนองความต้องการของพรรคที่สนับสนุนตัวเอง แล้วเอาเทคโนแครตออกไป ดังนั้นจึงไม่มีใครต้องการเข้ามาร่วมทำงานกันอีก นายกรัฐมนตรีจะหลีกเลี่ยงการปรับครม.เพราะไม่ต้องการให้มีปัญหาเพิ่ม และต้องรักษาระดับแรงกระเพื่อมให้อยู่ในขอบเขต ส่วนอนาคตข้างหน้าพลเอกประยุทธ์อาจจะประคองตัวไปอีกระยะ และตัดสินใจยุบสภาเร็วกว่าที่หลายฝ่ายประเมินไว้ ส่วนที่มองว่าบารมีของพลเอกประยุทธ์จะโดดเด่นมากกว่า2ป.หรือไม่ ก็น่าจะมีสาเหตุจากพลเอกประยุทธ์ไม่แคร์กับฐานการเมืองที่เข้ามาสนับสนุน ถ้าหากจับสัญญาณความเคลื่อนไหวอีกหลายมุ้งในพลังประชารัฐ แกนนำทั้งหลายก็คงมีการประเมินสถานการณ์ไว้แล้วว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไร และคงเลือกอยู่ในพรรคที่จะได้มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลอีก หากพลเอกประวิตรยังเล่นการเมืองต่อไป ยังมีทรัพยากรเพียงพอก็มีความเป็นไปได้ที่อยู่ในพลังประชารัฐ ยกเว้นว่าถอยออกไป พรรคก็จะแตกแน่นอน ซึ่งเป็นปกติของพรรคเฉพาะกิจที่จะมีผู้นำมาชูโรงสักระยะ เพื่อสืบทอดอำนาจ เมื่อผู้นำมีแนวโน้มที่จะออกจากการเมืองในระบบเลือกตั้ง พรรคเหล่านี้ก็ล่มสลายแบบเดิมๆ มีให้เห็นในอดีต ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด มติชน กระปุก .com และ The Bangkok Insight ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม